สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูร้านกาแฟที่เปิดใหม่นะคะ ทรงสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็ชื่อร้านว่า The Bull and Flower โอเค เดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน เดินตามมาเลย แบบบริเวณกว้างมาก เดินมาจะพาไปชม มีโซนนวดไทยสปาแล้วก็อองเซ็นด้วยนะคะผม นี่เป็นโซน อันนี้จะเป็นโซนสปาใช่ไหมเออโซนสปา ส่วนตรงนั้นนะคะจะเป็นอ่าพวกโซน coffee นะคะ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นร้านอาหาร ใช่ไหม มินิน้ำตก มีภูมิใจนำเสนอตรงโซน โซนป่าไผ่ถ่ายรูปสวยมากเลย เดินมา สวยไหมมุมมุมจากมุม นี่อันนี้เป็นร้านอาหารแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาเปิดปิดนะคะผม
สำหรับร้านนี้นะคะก็จะเป็นคาเฟ่ที่เปิดใหม่ในอุบลราชธานี นอกจากวิวสวยๆข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูข้างในโซนร้านกาแฟบ้างค่ะ The Bull and Flower นะคะก็เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ เวลาเปิดบริการนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเลยค่ะ ข้างในร้านโซนกาแฟนะคะก็จะมีกาแฟ มีมัทฉะ แล้วก็มีขนมบริการด้วยค่ะ ส่วนเมนูในวันนี้ที่เราลองสั่งมาทานนะคะ ก็จะเป็นขนมปังกระเทียมชีสนะคะ แล้วก็จะเป็นกาแฟมะพร้าวค่ะ ร้านนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดสามชั้นนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูกันเลย ตามมา
มีชั้นสามเดี๋ยวขึ้นไปชั้นสามดู บรรยากาศดีมากทุกคน ดูดิ สวยนะ
อืม สวน
แล้วแบบดูตรงนู้นกว้างมาก เอ้ย มาดูตรงกลาง ตรงกลางมันจะเป็นแบบวงกลม มองลงไปเห็นต้นไม้แน่เลย เออดีว่ะ
นี่ทำสวนกลางบ้าน
มาดูตรงนี้ เอาจริงในอนาคตเปิดเป็นบาร์ได้อันนี้เนาะ
ใครจะขึ้นมาเมาตกตายหาพอดี
นี่รู้ว่าเขาทำเป็นบาร์ใช่ไหม แต่ว่ายังไม่เสร็จ
ไม่ทำเป็นแบบอะไรนะโอมากาเสะ
เออที่นี่มีโซนไอ้นี่ด้วยเว้ย เนี่ย เป็น เป็นที่แรกของอุบลนะคะ ที่แบบว่าเป็นโซนสปานวดแบบอองเซ็น
หมัวเปล่า
ไม่จริงที่แรกของอุบลหนูไปอ่านมาแล้ว
หมัวเปล่า
แต่ว่ายังไม่เปิดหรือเปล่าเขาปิด
มั่วบอกไว้มั่วเนาะ